สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยง อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ข่าวคริปโตสองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้อยู่กับข่าว ฟิลิปปินส์นะ ก็ถือว่าเป็นประเทศแรกนะ ที่ตั้งกองทุนสำรองบิตคอยน์นะ คาดว่าเป้าของเขาเนี่ยก็คือจะซื้อหมื่นบิตคอยน์นะ ภายใน ห้า ปีก็ตกปีละ สองพัน นะ ก็คือถือว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียนะ ที่มีนโยบายแบบเต็มรูปแบบนะ ของรัฐบาลที่ออกมานะ ที่ตั้งใจจะถือบิตคอยน์นะ อันนี้ผมไม่ไม่รู้เขานับจีนหรือเปล่านะ จีนก็ยังยังยังไม่มีนโยบายแบบจริงๆจังๆจากภาพลับนะ ก็สมาชิกวุฒิสภานะ ของฟิลิปปินส์ก็ยื่นกฎหมาย สี่สอง หนึ่ง สี่สองหนึ่ง นะ เสนอให้ตั้งกองทุนนะ Bitcoin Reward นะ ก็คล้ายๆกับสหรัฐอเมริกานะ ก็ให้ธนาคารฟิลิปปินส์หรือ บี เอส พี นะ เข้าซื้อนะ จำนวน สองพัน สองพัน บิตคอยน์ต่อปีนะ เป็นเวลา ห้า ปี รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บิตคอยน์ ถือระยะยาว ยี่สิบ ปีนะ เขาคิดว่า บิตคอยน์อาจจะเป็นแบบว่า ตัวป้องกันเงินเฟ้อนะ หรือตัว ป้องกันเงินเฟ้อน่ะ คล้ายๆทองคำในชีวิตจริงนั่นเองนะ เป้าหมายสำคัญของร่างกฎหมายกฎหมายนี้ก็เสริมเศรษฐกิจป้องกันความเสี่ยงนะกับหนี้สาธารณะนะ ว่าโดยบิตคอยน์ก็เปรียบเสมือนทองคำดิจิตอลนะจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านนะ ทั่วโลกนะ หลายคนคิดว่าอย่างนั้นนะว่ายังไม่มีการ ผลิตเพิ่มนะ ก็ตามที่ เรียนมาเรียนรู้กันมานะ แต่ในฐานะทรัพย์สินสำรองก็ช่วยป้องกันความเสี่ยงที่หลายคนหรือกองทุนต่างๆยอมรับนะ ภายใต้กฎหมาย สี่สองหนึ่ง ยังกำหนดให้ บี เอส พี เนี่ยต้อง รายงานการถือ บิตคอยน์ ต่อสภาคองเกรสทุกปีนะ เพื่อเสริมความโปร่งใสผมไม่มั่นใจว่าสภาคองเกรสเนี่ยและต้องรายงานสหรัฐหรือเปล่านะ พูดถึงสภาคองเกรสนะ ฟิลิปปินส์ไม่น่าจะมีสภาคองเกรสนะอ่า แล้วยุทธศาสตร์เป็น ทุกภูมิภาคคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับอะไรนะคล้ายๆการเปิดบัญชีถ้ามีญาติมีอะไรที่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาตอนเปิดบัญชีอ่ะต้องระบุเหมือนว่าสหรัฐต้องการเอื้อมมือคล้ายๆตั้งกองทุนบิตคอยน์นะก็สหรัฐก็อยากจะเอื้อมเข้าไปเหมือนกันน่าจะนะ ก็หากร่างกฎหมายนี้ผ่านเห็นชอบในฟิลิปปินส์นับว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะที่ตั้งกองทุน Bitcoin Reward นั่นเองนะอย่างเป็นทางการนะความเคลื่อนไหวนั้นก็ถูกจับตาโดยนักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญกูรูทั่วโลกนะการที่รัฐบาล ในภูมิภาคนะ หันมาใช้บิตคอยน์เป็นส่วนหนึ่งนะ โดยเริ่มจากสหรัฐแล้วก็กระจายกระจายไปทั่วโลกนะ แม้ว่ายังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความผันผวนของราคานะ แต่ก็ยังมีผู้สนับสนุนและผู้ไม่เห็นชอบด้วยเหมือนกันนะ แล้วถือบิตคอยน์เป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบ ปีนะ น่าจะเป็นแผนระยะยาวของประเทศเขานะ ไม่รู้กฎหมายนี่จะผ่านหรือเปล่าต้องรอดูนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องใต้คลิปก็จะมีลิงก์ Binance และเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกและคนอื่น ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย